หางเครื่องหางเครื่องเด็กๆเดือนๆนี่แหละเอามันเที่ยงคืนกว่าแล้วเดี๋ยวนี้เอายังม่วนอยู่เลย ไปขอถามเจ้าจักหน่อยเนี่ย
ว่า
เมียหลวงกับเมียน้อยเป็นเมียหยังดีอ๋อเอาเร็วๆแน่ตอบตอบ
บ่เอาทั้งสองบ่ได้
<laughs> เป็นหยังคือบ่เอาเอาสมมุติว่ามันเลือกบ่ได้นี่นะเออมันมีเวรมีกรรมนำกันนี่เอาเจ้าสิเอาเอาเมียหลวงกับเมียน้อยเอาแบบไหน
ได้ยินมาว่าเป็นเมียน้อยก็อั่นได้แต่ผัวเขา
เอาข้อดีของเมียน้อยเป็นหยัง
เอาก็อั่นญาติผัวเมียหลวงได้
<laughs> ข้อดีคือญาติผัวเมียหลวงได้ <laughs> เอา
อันเมียน้อยเนาะมันก็มีดีญาติผัวเมียหลวงได้ก็ถือว่าเก่งก็ตบมือให้เกียรติ
แม่นอยู่บ่พี่น้องเอาข้อดีของเมียหลวงเป็นจังไดบัดนี้
อันบ่เก่งเท่าเมียน้อย
เมียหลวงบ่เก่งเป็นหยังเขาคือบ่เก่งเอา
สงสัยเมียน้อยมันสูง มันตีมันตีบ่สู้เขา
เมียหลวงตีบ่สู้เมียน้อย
เขาเลยได้ผัวจ้อย
ว่าสั่นพี่น้องเอา
เอาอีหลีเด้
อีหลีว่ะ
เออเฮาขาสั่นแม่นบ่
มันเคยเป็นเมียหลวง
ก็จั่งซั้นตัวก็ขายาวมันมันมาญาดผัวขาสั้นขายาวมันก็ได้หั้นตั่ว
โอ้ยพี่น้องข่อยหัวแต่หูเด้อนี่ข่อยหัวแต่หู
ก็จั่งซั้นตั่วผู้ชายมันมักคนขายาว ผู้ขาสั้นมันก็ต้องเสียผัวเป็นธรรมดา
โอ้ยอีหลีบ่โอ้ยผู้ใดบ่อยากเสียผัวอย่าขาสั่นเด้อพี่น้อง
ก็นั่นตัวกับมันเลือกเกิดไม่ได้
เอาเนี่ย
ขนาดเราใส่ขาถูกเทกยังสู้เขาบ่ได้
อุ้ยเอาสูงๆก็ยังบ่สู้อยู่ว่ะ
ขาถูกเทกก็บ่ได้
โอ้ยมาเป็นตาเดียตนเนี่ยบัดทีนี้
เอามาตะลุโตนตัวเนาะ
เออโอ้ย
มีแต่เมียหลวง
เออเมีย
เห็นบ่คันเว้าเรื่องเมียน้อยเมียหลวงมาเฮาให้
เจ้าเป็นหยังคือไห้
เอาก็เสียผัวเนาะ
นี่หัวใจคนเสียผัวเป็นยังซี่แล้วบัดเมียน้อยบัดนี้เป็นยังไงบัดนี้เมียน้อย
เอาเมียน้อยเขาก็ม่วนกุบเนาะก็ได้ผัวแล้ว
อุ้ยเจ้าแน่ใจนะ
แหน่
เออ
เมียน้อยนี่มีแต่มีความสุขนั่นล่ะ
เอาอีหลีบ่ข้าจันข้าจันเป็นเมียน้อยดีกว่ามันบ่นี่
แม่นถ้ามักก็เป็นแต่ว่าเราบ่เอา
ติ เออเป็นหยังอ่ะ
เรา เราขี้คร้าน
ขี้ข้านอีหยังเนาะบัดทีนี้
ขี้คร้านซุแนว
เอาเมียหลวงบ่ต้องขี้ข้านแม่นบ่
บ่
เป็นหยัง
เอาให้
<laughs> เอ้าไม่ยังบาดนี้บทโศกติบัดที่นี่
เอ้ยก็บ่โศกก็เว้ากับท่านผู้ชมไปเฮาสิให้จักบาท
<laughs> โอ้ยแสดงว่าความเก่าความหลังนี่มันย้อนกลับขึ้นมาแล้วแมันบ่นี่
อ้าวบ่ย้อนดอกกันเว้าฮอดมันก็กลับมาปั๊บ
กลับมาเลยแมันบ่
กลับมาปั๊บเลย
เออมันบ่เคยหายไปไสเลย
เออ บ่
อืมสิฝากสิฝากความไปหาแม่น้อยบ่นี่
บ่เขาสิตี
<laughs> ยังย้านเขาตีอยู่ เขา
เขาขายาวเนาะ
เขาสิตีได้จังใดเจ้าอยู่เมืองเดนมาร์กพี่แม่
เอาหาเฮากลับไปเขาสิตีเฮา
โอ้ย้านเขางำไว้มันเอาไป
เออก็ย้านเขางำไว้แล้วเนาะเขาจะเอาขาอันฉีตะแลหนีบไปหรือขาหนีบไป
โอ้ ปาดย่านปานนั้นบ่พี่น้อง เนาะ <laughs> อ่าเว้าสนุกสนานกันไปเนาะค่ะ